นี่นะครับคือแฟนของแมนยู แต่ว่า เอ้ย <laughs> แฟนของอะไรนะ เออ แฟนของอาร์เซนอลคือว่าคืนนี้คือจะแพ้ จะแพ้นะ คือว่าแต่ว่าทำใจไม่ได้ <laughs> คือก็ต้องมาระบายที่นี่นะครับ คือว่าจุดเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นที่ระบายของคนที่ว่า มันคือจุดระบายอ่ะ คือพูดได้ง่ายๆ คือเป็นที่ระบาย คือชักโครก เดี๋ยวเจอกันนะครับ สำหรับแฟนแมนยู ใช่ไหม สู้ๆ ขอนิ้วหน่อย สู้ๆ ไอ้แม็ก แม็ก พี่ขอนิ้ว เออ พี่ขอนิ้วอาร์เซนอลหน่อย สองนิ้วสู้ๆ ไอ้เหี้ยหลบ แม็ก ไม่เมน เมน เออ สองนิ้วสู้ๆ เอ้ย แม่ง นิ้วไม่ค่อยสู้เลย โอเค